หั่นเป็น อย่างนี้ อืม อันนี้เราเตรียมก่อนเพราะว่าจะทำน้ำเกรวี่นี่ใส่เครื่องอย่างนี้ ปั่นมือ
แล้วขึ้น
ลูกเวลาอ่ะกด
ขอทำหน่อย
อ่าทำไมไม่
อืมอืมอืมเละเกิน
เนี่ย อย่างนี้เล็กเกินก็คือให้มันอย่างนี้นิดเดียวพอ เป็นทั้งหมดที่จะทำ เห็นเยอะๆเพราะมันใช้เยอะเห็นหรือเปล่า
เห็น
อ่าโอเค
ตอนนี้น้ำตาปูโกแล้วหมูอันนั้นล่ะ
อันนี้นะ ในระหว่างใส่พริกไทยนะเห็นไหม
เห็นเห็น
อืมก็ใส่ซอสหอย เทลงไปด้วยอ่ะนะ พอประมาณแหละ
แล้วไม่ใช่หมูเยอะจัง
อ่า อันนี้นะ
ใช่
อันนี้รสดี
รสดี
รสดีสักหน่อยนะรสดีประมาณนี้
รสดีรสดี
อืม
เอาข้าวอะไร อะไร
อืมอ่ะ
หอมดี เหรอ
ทำโรงเรียนเอง
ทำกินก่อน
ทำกินก่อนเอาคลุกให้เข้ากันดีๆนะจริงๆเพราะว่าหนูหมูมันแบบ ไม่เข้ากันเร็วๆแต่ทีนี้น้ำเกรวี่ต้องไปทำเอาเองเดี๋ยวค่อยไปถ่ายตอนทำน้ำเกรวี่อันนั้นเราหั่นหอมเอาไว้
หนูก็คนละไซส์
เนี่ย สับหรือหั่นหอมแต่ไม่ต้องละเอียดมากขนาดนี้ อันนี้ละเอียดมากไปมันจะน้ำออกเยอะแต่ก็ใช้ได้เวลาเราจะหน้าหมูอะ
คุณบอกเชีย
เราใช้เราใช้เนย นะจ๊ะนี่ใช้เนย ใช้เนย
กะหรี่ออก เฉยเฉย
อ่ะ
นี่นะ
ใช้นะเดี๋ยวไม่สุก
ตึ๊บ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 นี่นะแล้วก็
อ่ะนี่นะฮะอ่ะเริ่มอ้าวเนี่ยราดลงไปละ
แล้วก็หน้าบงไป
ทำสวยๆสิลูก
ติดกันเฉย
ทำอย่างเหมือนแบบชิ้นแฮมเบอร์เกอร์อ่ะ เนี่ย
ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็กำหนดเอาเองเลยเหรอ
อ่าใช่ ได้
ซึ่งทำง่ายกว่า
แต่ควร อะไรตรงนี้ก่อนก่อนก่อน
ลงเลยได้กว่า
ให้มันสวยๆเนาะทำเป็นสวยๆ
แต่จริงเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาดิ
เนี่ยเราให้โดนด้วยนะเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยขึ้นไปให้ทั่วตัวหมูเลยนะเนี่ย อ่า แล้วทำไมไม่เห็นมาดูหมูเนี่ยเนี่ยเราใส่แค่
ตกเลย ทำส่งครูจริงๆให้ชิ้นมันเท่ากันนะ
ให้ชิ้นมันเท่ากันให้มันสวย ไม่กลมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลูกบอลนะลูกถ้าลูกบอลมันจะไม่สุกตรงกลางเป็นกลมๆแบนๆเหมือนแพนเค้กแต่ให้มันเท่ากันแต่อันนี้เราทำ
ลงดาด
เพื่อ ให้หนูดูเป็นตัวอย่างเฉยมันเลยไม่สวย
ไอ
ทีนี้เราก็เวลาเนี้ย เราก็โรยพริกไทย เลือดอะ
น้ำเลือดมันออกมา
น้ำเลือด ใส่ดีๆ น้ำเลือดเห็นไหมลูก มันจะค่อยๆออกมา มันค่อยๆออกนะ อ่ะ เอาหนูถ่ายหนูถ่ายไม่ไม่อย่าใช้อย่างนี้ใช้
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะจะไปอาบน้ำ
อ่าพริกนะลูกนะ
นะจ๊ะ
อืมเห็นไหม นะเนี่ยมันจะคล้ายๆไอตัวหมูของแฮมเบอร์เกอร์อ่ะนี่อ่ะพริกนี้ ถ้าทำเยอะหน่อยมันก็จะเยอะมันจะได้ทำที่ที่แต่ เรื่องก็จะติดต่อก็ไม่ ว่า หมูอ่ะ อาจจะไม่สุกหรือสุกก็ได้ประมาณหนึ่งให้มันเกรียมๆแบบนี้นิดนึงถ้าเรามาเช็คอีกทีอ่ะมาทีนี้
หลังจากนั้นใส่อะไร
ตอนนี้เราปิดไฟก่อนใช่ไหมเราเราค่อยมาเปิดไฟอ่ะเปิดไฟนะ
หลังจากหมูสุกแล้วก็จะได้เลือดกับน้ำมัน
ปิดไฟ อ่ะที่มันจะเกรียมนิดนึง
ไม่สิเลือดกับเนย
เติมเนย
เติมเนยเข้าไป
เติมเนยนะคะผัดค่ะ ผัด
ผัดเลยนะ
ผัดเลยค่ะ อืม
เสี่ยวกระเด็นมาก
ผัดค่ะแล้วนี่นะหอมที่เราเตรียมไว้นะ
นี่หอมที่เราสับเมื่อต้นคลิปนะ
ใส่เข้าไป ผัดเลย
ต้องทำน้ำเกรวี่เยอะๆต้องใส่เนยเยอะๆด้วยนะถ้าเกิดไม่หอมเยอะเพราะว่ามันจะได้มันจะหอมเนาะแม่
เยอะของเยอะต้องใช้เนยไม่ถึงใช่ไหม ใช่มันมันจะไม่ถึงเนยกับหอมมันจะติดกันนี้ นี่เลยว่าหอมมันเยอะนี่นะ
ใส่เนยเพิ่ม
เติมเลยอีก
เนยของแข้งกระดูก
เนยที่สำคัญหอม
นะเนยนี่ก็เลยสำคัญเลย
ผัด ผัดนะทำไมถึงได้สีนี้คะอ่ามันจะเป็นน้ำเลือดไม่เลย
มันเป็นน้ำเลือดน้ำไม่ได้ไหม้น้ำเป็นน้ำเลือด
น้ำเลือด
มันจะปักที่เลยอะเวลาหมดไข่ปลา
ให้มันหอมนะให้หอมถ้าไม่หอมอย่าเพิ่ง
ผัดให้หอมนะถ้าไม่หอมอย่าเพิ่งนะ
อะไร นะสีไม่ต้องเติมสีจากไหนเลยนะ
เราทำหน่อยไหมหน่อย ได้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะ
หอมแล้วแหละ
หอมที่สองเดี๋ยว
หอมแล้วจ้า
ให้หอมสองใช่
ผัดจนอันนี้หอมแล้ว
ตอนนี้น่าหอมมากแล้วหอมมากแล้ว
หอมมากๆเลย
อันนี้นะคะแป้ง
นี่เป็นแป้งหนึ่งช้อนนะแป้งอเนกประสงค์
แป้งอเนกประสงค์ หนึ่งช้อน
หรือว่าแป้งนกกระจอกเทศนะ
แกงเลย อีกสักครึ่งหนึ่งก็ได้
หนึ่งช้อนแกงแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง
อ่ะผัด ผัด
ผัดแล้วนะ
ผัด ตรงนี้เจอเจอของไหม้เยอะจังไม่ใช่เพราะว่าหนูว่า
ได้แบบนี้เลย
ปล่อยให้ตรงนี้มันไหม้เกินไปลูก อ่ะผัดให้สุกก่อน นะผัดให้สุก แล้วใส่น้ำผัดให้สุกใส่น้ำมาเติมน้ำไม่ใช่ว่าไปเติมน้ำพร้อมแป้งนะไม่ได้นะต้องผัดแป้งให้สุกก่อนเอาใส่มาอีกค่ะ
ใส่น้ำ เปล่านะ
ใส่มาอีกอีก อีก หมดนั่นแหละหมดขวดเออ โอ้ยหอมมาก
หอมมากๆเลยนะ ใส่น้ำเพิ่ม
คือเพิ่มได้แต่เพิ่มทีละนิดอย่าไปเพิ่มเยอะอ่ะ กวนกวนต้องกวนแบบนี้นะคะไม่งั้น
แบบนี้เลยนะ
ความ มันจะไม่ละเอียด เขาเรียกว่าอะไรมันจะมันจะเป็นก้อนอ่า
ใช่เลย
เนี่ยใช้แบบเนี้ย ไม่ใช่ไปตั้งด้ามตะหลิวแบบนี้นะแบนตะหลิวอย่างนี้แล้วนาบลงไปแล้วกวน อืม
โอเค
นะอันนี้
รสดี
ใส่ดีๆเดี๋ยวมองไม่เห็นทำไมถึงไปซูม
รสดีนะ
อันนี้รสดีนะใส่เข้าไป
รสดีไว้กินกับมะม่วง
ใส่อย่างนี้เลยนะคะ ลูกขาอ่ะ เกลือ ขั้นตอนนี้ใส่เกลือด้วยนะอ่า อันนี้เกลือนะลูก
เกลือนะ
ถึงได้เนี่ยอย่าใส่เยอะนะใส่ประมาณแบบ ขนาดนี้ถือว่าเค็มมากแล้ว อืม
เติมพริกไทยลงไป
นี่พริกไทยนะ เติมเยอะๆเอออร่อย
เติมเยอะๆเลยนะ
อืม
แต่ส่วนตัวเราไม่ชอบ
ชอบไปกินแต่เด็กทำให้ทีไรก็หมด เราดูนะความข้นความเหลว ข้นพอเราตุ๋นไปเรื่อยๆโอ๊ยมันข้นเกินไปนะใส่น้ำเพิ่มได้ แต่ก็อย่าให้มันเหลวมากนะไม่อร่อย อันนี้ถือว่า
เหลวเกินไป
ปั่นหอมไม่ใช่อ่ะคุณปั่นหอมละเอียดเกินไปอ่ะมันเลยทำเป็นเนื้ออย่างเงี้ย ปกติแม่ทำไม่เคยเป็นแบบนี้เลย คือให้มันหยาบหอมหยาบแต่อย่าละเอียดนะ
เสร็จยังนะ
เสร็จแล้วลองชิมดูได้
ชิมเลยเย้เสร็จแล
เติมพริกไทยได้เติมไปเติม
ว เติมไปเรื่อยๆ
ไม่เติมถ้าเรากลัวว่าหมู ข้างในสุกไม่สุกนี่ใส่เข้าไปกับพร้อมกับเกรวี่ ตุ๋นไปอีก ข้นมากเติมน้ำเพิ่มนิดหนึ่ง แล้วตุ๋นใช้เวลา ตุ๋นแต่ต้องคนนะ
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่คนไม่ได้นะคะ
ใช่ไหมเนี่ย
หมายถึง
ใช่ไหม
อัน มันเป็น เอ่อ minced pork with gravy gravy นี่กินได้หลายอย่างค่ะ gravy เอาไปกินกับมันบดก็ได้ไม่ใช่จำเป็นว่าจะต้องกินกับสเต็กอย่างเดียวนะแต่อันเนี้ยเราเช็คว่าอุ๊ยเรากลัวเราลาบหมูไม่สุก ก็เอามาตุ๋นเพิ่มกับ gravy แต่เวลาเราตักเสิร์ฟเดี๋ยวจะสอนวิธีตักเสิร์ฟอีกว่าให้ยังไงให้น่ากินนะก็เอาหมูแยกออกมาแต่ร้อนนะร้อน
อืมอร่อยมากเลยทุกคนรสชาติอันนี้อ่ะโอเคกำลังดีเลยค่ะ
ร้อน ชิม นะคะเวลาเนี่ยอ่า เนี่ยนะเสิร์ฟเราไม่ได้เป็นทำอย่างนี้แต่เราทำเป็นเซตทั้งจานสีไม่สวยเลยทำไมสีได้แบบมืดเชียว สีมืดเนาะ
พริกไทยไม่ต้องเอาไปแล้วลูกเนาะเอาเอาเป็นเอากระปุกไปเลย
ต้องเอาไปค่ะ ต้องเอาไปเอาแบบปั่นไปเลยอ่ะนะลูกแล้วราดน้ำเกรวี่ แล้วก็จับจัดจาน เดี๋ยว ดิ มันข้นนะลูกเติมน้ำนะเวลาอุ่นเติมน้ำนะอ่ะแล้วก็ผัก วางเคียงถ้าเปื้อนนะเฮ้ยนี่ใช้นิ้วสะอาดมากเลยดูดิ อ่ะนี่นะถ้าเปื้อนนะเตรียมทิชชู่ไปด้วยนะเปื้อนเตรียมทิชชู่ไปอ่าเนี่ยค่ะเช็ด วางแครอทบรอกโคลีข้าวโพดไว้ตรงนี้ได้กินได้เลยพร้อมเสิร์ฟเนาะเออ
ทำเสร็จยัง